ยายซอยเคียงในหมูใส่ลาบหมูเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกพุ่นอ่ะฟ้าก็ฮ้อง เฮ้ยเป็นตาย้านแท้ ฮ้อน คนก็ฮ้อนหมูยายก็ฮ้อน มันบ่ได้อีหลีเด้อฝนนี่ พอเรียบร้อย ลงใส่นี่อันนี้ ลวกเรียบร้อยไว้แล้ว เอา เอาข้าวคั่วอยู่ใส่ล่ะเอาข้าวคั่วมา ข้าวคั่วมา พริกผง ข้าวคั่ว ตำใหม่ๆ หอมกระเทียม หอมชีหอมหยังอยู่นี่เบิดแล้ว ใส่หลายก็ได้ดอกหอมหลายโพด คนเข้ากันก่อน ค่อยสิบีบมะนาวใส่ โอ้งั้นเลยคือสิว่าเผ็ดใช่ป่ะ ผงชูรส มะนาว เราใส่พริกหลายดอก
โอ้หอมตัวละ
อู้ หอมห่วยห่วย
หอมบักนาว
หอมมะนาว
เฮ็ดน้อยเถอะ
อุ้ย ตาเฮ็ดของคนต่างหากยายกินคนเดียวสิบ่ขึ้น
<laughs>
เออแอดมินเขาก็กินของเขาต่างหาก แล้วยายกินคนเด้อ อืม สุดยอดข้าวคั่วก็ไม่ไหม ขอน้ำปลานิดๆให้จืดน้ำปลา อ่าพอแล้ว พอพอนี่แซ่บแล้ว
เอามาทายเต็ม สดๆให้เบิ่ง